รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
The Unlock เปิดธุรกิจเปลี่ยนชีวิตด้วย ตี่ลี่ฮวงจุ้ย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Unlock เปิดธุรกิจเปลี่ยนชีวิตด้วยตี่ลี่ฮวงจุ้ยค่ะ สัปดาห์นี้นะคะจะเป็นการเริ่มต้นทำรายการ The Unlock ในรูปแบบใหม่ๆค่ะ โดยการจะพาทุกคนเนี่ยไปท่องเที่ยวสัมผัสประสบการณ์สุดพิเศษในระหว่างการเดินทางไปดูฮวงจุ้ยกันมากขึ้นค่ะ ก่อนที่เราจะไปพบกับอาจารย์ออสนะคะเจ้าจ๋าอยากจะพาคุณผู้ชมไป สักการะ พระเพื่อเริ่มต้นสิ่งดีๆกับพวกเราต้องเริ่มที่วัดนี้เลยค่ะชื่อเป็นมงคลมากวัดอรุณราชวรวิหารค่ะ ไปเลย
Hey, I got a confession. Been losing all momentum. Just because it's easy, well, that don't make it better. Better. I wanna dig my hands deep down in the dirt. Take a walk along the street if I'm feeling desert. All of this convenience just doesn't work for me. I wanna play with fire, let me get hurt.
อุ้ย เนี่ยใครได้เคยได้ยินนะว่ายักษ์วัดแจ้ง นี่นะคะ ยักษ์วัดแจ้งคือเมื่อก่อนที่เนี่ยชื่อวัดแจ้งก่อนจะเปลี่ยนเป็นวัดอรุณใช่ไหมแล้วก็ สร้างมานานแล้วรัชกาลที่สองก็มาบูรณะใหม่
ใช่แล้วครับ น้องจ้าจ๋าวัดอรุณราชวราราม เป็นวัดโบราณ สร้างตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา เดิมทีเรียกว่า วัดมะกอก แล้วเปลี่ยนมาเป็นวัดแจ้ง ในสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ต่อมาสมัยรัชกาลที่สอง พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ได้ทรงบูรณะปฏิสังขรณ์ใหม่ และพระราชทานชื่อใหม่ว่า วัดอรุณราชธาราม จนกระทั่งสมัยรัชกาลที่สี่ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้บูรณะปฏิสังขรณ์เพิ่มเติมอีก แล้วเปลี่ยนชื่อวัดเป็น วัดอรุณราชวราราม และมีชื่อเต็มว่า วัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหาร
มาไหว้ยักษ์ก่อนเลย
There were days where we thought we wouldn't make it out, but we stuck it out. Today's our day. Today's our day. There were nights we would fight, no end in sight, nothing was right. Tonight's our night. Tonight's our night.
ทั้งหมดนี้นะคะก็คือบรรยากาศโดยรอบๆนะคะของวัดอรุณค่ะ เรียกได้ว่างดงามเป็นเสน่ห์ของกรุงเทพมหานครอีกจุดหนึ่งมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวจ้าจ๋าจะไปหาอาจารย์แต่ก่อนจะไปเนี่ยขอเก็บภาพเช็คอินก่อนนะคะว่าภารกิจนี้เนี่ยสำเร็จแล้ว โอ้เสร็จแล้วค่ะตอนนี้นะคะแล้วก็ออกมาจากวัดอรุณแล้วค่ะบรรยากาศ สดชื่นมากๆแล้วก็ผู้คนน่ารักมากๆนะคะถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะมานะคะอยากจะขึ้นเรือแบบเจ้าจ๋านี้นะคะก็สามารถติดต่อได้ที่สุภัทราแท็กซี่ค่ะขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะคะขึ้นเบอร์ไว้ตรงนี้เลย แอบกระซิบนิดนึงนะคะว่าถ้าเกิดว่าใครอยากขึ้นมาวัดอรุณแบบเก๋ๆปังๆให้เตรียมชุดไทยมาด้วยถ่ายรูปออกมาสวยมาก โอ้ยขอบคุณค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่ารายการของเรามีการปรับรูปแบบเล็กน้อยค่ะเพื่อที่ให้คุณผู้ชมแฟนๆรายการ The Unlock เนี่ยได้มาเที่ยวกับอาจารย์ออและก็จะสามารถขึ้นเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะจะขอพาคุณผู้ชมมาเที่ยวที่เกาะรัตนโกสินทร์และด้านหลังของอาจารย์นี่คือวิวสะพานพระรามแปด ซึ่งเป็นวิวที่มองจากน้ำนี่อยู่กลางแม่น้ำเลยนะคะว้าวสุดยอด เจ้าจ๋ามีคำถามจะถามอาจารย์เต็มเลยเป็นคำถามที่จะเชื่อว่าคนที่ทำธุรกิจเนี่ยต้องอยากรู้แน่ๆรวมถึงคนที่มีบ้านอยู่ริมน้ำหรือว่ามีทำเลการประกอบธุรกิจการค้าขายอยู่ริมน้ำเอ๊ะจะดีหรือไม่ดีเนี่ยต้องรออาจารย์มาตอบค่ะ
The Unlock เปิดธุรกิจเปลี่ยนชีวิตด้วย ตี่ลี่ฮวงจุ้ย
ไปค่ะ จุดต่อไปที่จะพาทุกคนไปเที่ยวนะคะก็คือรอบๆเกาะรัตนโกสินทร์นี่แหละ เราจะไปถ่ายรูปกัน จ้าจ๋าไม่พาคุณผู้ชมไปแบบธรรมดาแน่นอน เราจะไปด้วย signature ของเกาะรัตนโกสินทร์นั่นก็คือ ไปดูสิครับผม
เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ ทางราชการได้กำหนดชื่อเกาะรัตนโกสินทร์ขึ้น เพื่อกำหนดไว้เป็นเขตปรับปรุงปฏิสังขรณ์ครั้งใหญ่ เพราะถือเป็นกรุงรัตนโกสินทร์ระยะแรกเริ่ม ซึ่งกรุงรัตนโกสินทร์จะเป็นสองชั้น คือ กรุงรัตนโกสินทร์ชั้นนอก กรุงรัตนโกสินทร์ชั้นใน ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ย้ายเมืองหลวงจากกรุงธนบุรีมาตั้งที่ตำบลบางกอกทางฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยา และได้เปลี่ยนชื่อเป็นกรุงเทพมหานคร และได้สถาปนากรุงเทพมหานครเป็นเมืองหลวงของไทย และณปัจจุบันเกาะรัตนโกสินทร์มีที่เที่ยวมากมาย ไม่ว่าจะเป็นที่พักร้านอาหาร วัดให้กราบไหว้บูชาสถานที่ประวัติศาสตร์อีกมากมาย และวันนี้ทางรายการ The Unlock จะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวสถานที่ต่างๆ ในเกาะรัตนโกสินทร์ไปรับชมกันได้เลย
Hey, I got a confession. Been losing all momentum. Just because it's easy, well, that don't make it better. Better, better. I wanna dig my hands deep down in the dirt. Take a walk along the street if I'm feeling desert. All of this convenience just doesn't work for me. I wanna play with fire, let me get hurt.
นี่นะคะจะอยู่ตรงบริเวณศาลาว่าการกรุงเทพมหานครนะคะ ก็เหมือนแบบ center ของกรุงเทพเลยก็ว่าได้ ตรงนี้เนี่ยเป็นจุดที่มีพลังมหาศาล และก็เป็นจุดที่มีพิธีกรรมพิธีการต่างๆเนี่ยเยอะมากเคยผ่านมาแล้ว ถ้าใครเคยได้ยินคำว่าโล้ชิงช้าก็เนี่ยแหละค่ะ คือจุดที่เสาชิงช้าและมีการโล้ชิงช้านั่นเอง
No friend request, no, just spent the night. I had to walk right up to your locker and risk you saying, boy, just don't bother. I know this all just makes me sound ancient, but sons and daughters, that shit was amazing.
เฮ้ยเจอแล้วค่ะ yes ที่นี่คือโอ้โหตื่นเต้นไปหมดเลยคือเจ้าจ๋าต้องบอกว่าการที่มาย่านเมืองเก่าเนี่ยกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยนะคะถ้าใครที่มาแถวเสาชิงช้าเนี่ยจะต้องมาที่นี่นี่คือร้านลับหนึ่งร้อยสิบปีที่มีทั้งเรื่องราวมีทั้งประวัติศาสตร์มีทั้งคาเฟ่เป็นจุดเช็คอินเป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่เราควรค่าแก่การมามากๆที่นี่คือบ้านขนมปังขิงค่ะโอ้โหอยู่ตรงนี้นี่เองแต่ก็ไปเดินวนหลายซอยมาก เอาอย่างนี้เดี๋ยวจ๋าพาคุณผู้ชมเข้าไปข้างในก่อนเดี๋ยวจ๋าจะเล่าว่าทำไมร้านนี้ถึงควรค่าแก่การมาเช็คอินเข้ามาเลยค่ะ <laughs> happy นี่เป็นยังไงล่ะคะ สถานที่สวยแล้วขนมสวยยิ่งกว่านี่คือเซตกระเช้ามงคลนะคะเป็นเซตที่รวมผลไม้ขนมหวานเครื่องดื่มทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้ในนี้จริงๆที่เนี่ยมีมากมายหลายเซตเลยนะคะมีเซตคุณหญิงคุณนายมีเยอะมากต้องมาดูเองแต่ว่าจะจ๋าเลือกเซตนี้เนี่ยเพราะว่าจ๋าคิดว่ากำลังกินคนเดียวหรือสองคนเนี่ยนะกำลังจะพอเหมาะอยากให้ทุกคนได้ดูรายละเอียด ของขนมแต่ละอย่างมีจ่าเอกมีแบบอันนี้ก็คือ ขนมชั้น อันนี้ขนมถ้วยอันนี้ อะไรนะทองหยิบ เม็ดขนุนโอ้ดีงามมากแต่อยากให้ดูเนี่ยเธอขนาดน้ำแข็งยังเป็นรูปพิมพ์กุหลาบเลยอะ โอ้โหละเอียดพิถีพิถันมากรู้สึกเหมือนแบบอยู่ในวังอะชาววังอะสำหรับชาววัง เฮ้ยคิดถึงอาจารย์มากเมื่อไหร่อาจารย์จะมาสักทีเนี่ยอาจารย์เป็นคนชอบขนมหวานมากๆแล้วเดี๋ยวอาจารย์มานะจะจะถามอาจารย์ด้วยว่าฮวงจุ้ยของที่นี่เนี่ยเป็นยังไง กับบ้านเก่าแก่ที่มีตำนานเป็นร้อยร้อยปีแล้วก็มีกิมมิคต่างๆเนี่ยซ่อนอยู่เยอะมากไม่ว่าจะเป็นเลขสี่สิบเจ็ดไม่ว่าจะเป็นฉลุลายหรือ อะไรหลายๆอย่างที่นี่มาดูซิว่าอาจารย์จะสัมผัสอะไรได้บ้าง เดี๋ยวจะรอก่อน เดี๋ยวจ๋าจะทำอะไรให้ดูน้องคะขอขึ้นน้ำควันหน่อยค่ะ อุ๊ยนี่ มาแล้ว นะคะดูนะคะทุกคนนี่ โอ้
เพลิน
เฮ้ย อาจารย์
เหมือนจะสนุกนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเมื่อกี้ใครเอาเครื่องทำความให้จ๋า
นี่ไงอาจารย์เป็นคนถือให้นี่ไงครับ
อุ้ยอาจารย์ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อาจารย์มานี่อาจารย์ทำซิทำซิ
อันนี้เขาบอกว่า
อาจารย์ใช้มือจับเลยเหรอ
อันนี้ไงไดไอซ์บับเขาให้
เอ้ยอุ้ยอาจารย์แจ๋วอะ
เป็นไงเป็นไง
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ด้วยอาจารย์ฝั่งนี้ด้วย
อ่ะ
มาเลย
โหนี่แก้วเย็นเจี๊ยบเลย้อะ
โอ สุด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  อู้อาจารย์เชิญนั่งก่อนเชิญนั่งก่อนค่ะ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราคืนก่อนคืนก่อน
ได
นี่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 คืออะไรเนี่ย
้ อาจารย์นี่คือเซตแบบ ปรงทอุ้ย
อื
อาจารย์
ม
เหมือนรู้เลยอะอาจารย์มานั่งตรงนี้ตรงกลางนี่ตรงกลางนี่ โอ้โห
อืม
ไปไหนมาคะเนี่ย
ติดภารกิจ โอ้โห แต่ว่าเราก็ยังมาตามตำนานร้านดังได้
อาจารย์ที่นี่นะจะจะอยากให้อาจารย์มามาก
เมื่อกี้เขาที่เดินขึ้นมาเขาบอกว่าสี่รุ่นแล้วนะ
ๆ ใช่
สี่รุ่นแล้วนะ
ถ้านับจากวันวันแรกนะที่เขาเริ่มสร้างบ้านหลังนี้นะ จนถึงวันนี้นะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
หนึ่งร้อยสิบปีอาจารย์
โอ้โห
สุดยอดไหมแต่ที่นี่จะอยากถามอาจารย์ ว่าบ้านที่เป็นบ้านเก่าแก่ขนาดนี้ตอนนี้เนี่ยถูกเปลี่ยนมาเป็นร้านกาแฟร้านคาเฟ่
อือฮึ
กึ่งพิพิธภัณฑ์ แล้วอาจารย์เคยบอกจ๋าว่า ถ้าธุรกิจที่ไม่มีที่จอดรถเนี่ยไม่ดีแต่ที่เนี่ยไม่มีที่จอดรถ
อือฮึ อืม
โอ้โหคุณผู้ชม ลูกค้าเยอะมากเข้าทั้งวัน
ก็อย่าลืม
ทำไมอะอาจารย์
อย่าลืมสิ สถานที่เนี้ยมันอยู่โดยรอบของกลุ่มชุมชนสังคมที่คนในสมัยในในรอบในพื้นที่เนี้ยเขาใช้การเดิน ตรงนี้ก็ใช้การเดินแล้วก็ติดตรงข้ามเป็นวัด
ค่ะ ค่ะ
เป็นวัดใหญ่ด้วย ถูกไหมคนมาวัด
อืม
ถามว่าคนมาวัดเขาขับมอไซค์หรือเขาขับรถเข้าไปไหม เขาก็เดินเขาก็เดิน
ไม่เขาก็เดิน
เขาก็เดินไปเดินตึ๊ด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 แล้วก็พอเดินเสร็จอยากทำอะไร
อ๋อ
อย่างจ้าจ๋าหิว
หิวก็ต้อง
อยากกิน
กิน
คาเฟ่ตอบโจทย์ทันทีครับ
อ่ามีทั้งเครื่องดื่มทั้งขนมหวาน
ใช่ แต่สอดแทรกได้ทันทีนะ เมื่อกี้เดินขึ้นมาเนี่ย บันไดเป็นเลขคี่ทุกขั้น
โอ้โหสมแล้วที่เป็นอาจารย์
เห็นไหม
หนูเดินมาเนี่ยขึ้นลงขึ้นลงเนี่ย
ห้องน้ำ หันข้างอย่างถูกต้อง
แสดงว่าตี่ลี่ฮวงจุ้ยในนี้เป็นยังไงคะอาจารย์
คืออย่างนี้ครับ โดยลักษณะของการจัดสถานที่ตรงเนี้ย ในตามโบราณเลยเนี่ย สิ่งสำคัญคือเขาวางในพื้นที่ที่อยู่ติดถนน
ค่ะ
นะครับ ในสมัยก่อนร้านนี้จะแบบโด่งดัง แม้กระทั่งมาถึงรุ่นนี้ก็ยังโด่งดัง เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาอยู่ในใจกลางเมืองที่สำคัญ สอง เขาอยู่ติดกับสถานที่วัด ถามว่าที่นี่ดีไหม ผมบอกแล้วว่าอยู่วัดไม่ใช่ไม่ดี
ค่ะ
ค้าขายดี แต่อย่างที่บอกอย่านอน
The Unlock เปิดธุรกิจเปลี่ยนชีวิตด้วย ตี่ลี่ฮวงจุ้ย
ที่อาจารย์เห็นอาจารย์วิเคราะห์แต่บ้านใช่ไหมวิเคราะห์ธุรกิจที่ทำเหมือนกับที่ทำธุรกิจอะไรเงี้ยแต่วันเนี้ย
อืม
เราเปลี่ยนรูปแบบรายการไงอาจารย์เรามาเที่ยวในเกาะรัตนโกสินทร์นะเที่ยวกรุงเทพอ่ะ
คือ คือในศาสตร์ของฮวงจุ้ยมันมีมากมายหลายอย่างนะครับ
ค่ะ
เป็นฮวงจุ้ยสถานที่ฮวงจุ้ย
ทำเลที่ตั้งแบบ
ทำเลที่ตั้งคืออย่างนี้ครับคืออย่างนี้
ของประเทศได้ไหมอาจารย์
หลักการของการดูฮวงจุ้ยจริง ๆ แล้วนะครับ ผมจะพูดให้ฟังเลย สิ่งที่ถูกต้องของการดูฮวงจุ้ยเขาเรียกว่าดูทำเลที่ตั้ง ไม่ได้เกี่ยวกับตัวบ้านตัวอาคารสำนักงานไม่เกี่ยวเลยนะ
ค่ะ
อันนั้นคือสิ่งที่หลังแล้ว การดูฮวงจุ้ยสมัยก่อนเขามาถึงเขาจะดูว่าสถานที่เนี้ยเหมาะสมสำหรับการสร้างบ้าน สร้างสำนักงาน สร้างกองบัญชาการสร้างอะไรต่างๆนานาเนี่ยเหมาะสมไหมเขาดูจากทำเลที่ตั้งก่อนนั่นคือการดูฮวงจุ้ยนะ
อืม อืม
แต่ในสมัยก่อนเนี่ยเขาพูดว่าการดูฮวงจุ้ยคือการไปดูบ้าน ไม่เกี่ยวกับบ้านเลย
ไม่ใช่ตัวบ้าน
ไม่เกี่ยวกับบ้านคนละเรื่องเลย คนละเรื่องเลยบ้าน
อืมแต่อาจารย์ดู
บ้านเป็นสิ่งที่หลัง
ตี่ลี่ฮวงจุ้ยอ่ะ
ใช่ ซึ่งจริง ๆ แล้วคำว่าตี่ลี่เนี่ยอยู่กับเรามาตลอดชีวิตเลยนะ ตลอดชีวิตตี่ลี่คืออะไรตี่ลี่คือบ้านนะครับถ้าไมผมนึกบอกว่าจริงๆแล้วตี่ลี่อยู่กับเรามาตลอดชีวิตแต่เราไม่รู้
อืม
ลองกลับไปมองบ้านตัวเองดูตี่จูเอียะดิ นั่นไงคือคำว่าตี่จู้ ตี่จูเอียะคืออยู่ในตี่ลี่อยู่แล้ว
อืม
เราแต่พูดแต่คำว่าตี่ตี่จูเอียะแต่ไม่พูดถึงคำว่าตี่ลี่
อืม
โดยความหมายของของเราเนี่ยแบ่งออกเป็นสองส่วน
อืม
ส่วนแรกคือภายนอก ดูทำเลก่อนว่าเหมาะสำหรับการสร้างไหม ถ้าทำเลไม่ดีทำเลไม่มีน้ำทำเลไม่มีลมอ่ะไม่สร้างและไม่ไม่สร้างจบ
ไม่ต้องสร้างอืม
นั่นคือการดูฮวงจุ้ยนะครับแต่การดูตี่ลี่ก็คือโอเค
อืม
เราได้ใจกลางสำคัญแล้ว เราได้ว่าเอ้ยทำเลนี้มันเหมาะสม อยู่ในใจกลางเมืองเลย อยู่ในทำเลที่มีที่จอดรถ อยู่ในทำเลที่คนพลุกพล่าน
เราก็เลย
อยู่ในปั๊มน้ำมัน เราก็เลยเอาตี่ลี่ไปวาง เพื่อว่าเราจะต้องมารองรับว่าตอนนี้น้ำน้ำกำลังไหลมา
ข้างใน
เราจะเอาอะไรไปรับน้ำตัวนั้นล่ะ
เราจะเก็บได้เท่าไหร่
เออ แค่นั้นเองแต่ในแต่ในสมัยก่อนพูดว่าดูฮวงจุ้ยดูมันทุกอย่างเลย
เข้าใจแล้ว อืม
สมัยก่อนฮวงจุ้ยเขาบอกว่าอะไร หลังสูงหน้าต่ำถึงจะดี
ใช่เหมือนภูเขา
ข้างหลังเป็นภูเขาข้างหน้าเป็นน้ำแต่ถ้าคุณเอาศาสตร์ของฮวงจุ้ยมาใส่ในตี่ลี่
เป็นน้ำ
เจ๊งทันที เพราะว่าอะไร เดินเข้าไปข้างหน้าเป็นไง
ต่ำ
ข้างหลังสูง เจ๊งไหม
เจ๋งเพราะ
เดินเข้าไปปะทะย้อนกลับทันที
ปะทะ
ถูกไหมไม่งั้นก็จะมียินหยางที่มันต้องเป็นวงล้อเพื่ออะไร
ใช่
ข้างหลังเป็นน้ำไหล เอ้ยเป็นเป็นภูเขาและไหลน้ำมาถึงหน้าบ้าน
ค่ะ
และดึงน้ำตัวนี้เข้าบ้านแล้วก็ต่ำลงไปเรื่อยๆ
อ
เห็นืไหม
ม
นั่นคือวัฏจักรของการจัดบ้านให้ถูกต้อง แต่ทุกวันนี้กลายเป็นว่าเอาศาสตร์ของฮวงจุ้ยมาใส่ในตี่ลี่ เจ๊งสิครับ
โอ้แต่ศาสตร์นี้มันลึกล้ำอาจารย์มีความเป็นมายาวนานและที่สำคัญเนี่ยนะ
พอ
<laughs> และที่สำคัญนะคุณผู้ชม
<laughs>
ศาสตร์พวกนี้มันเป็นเป็นความรู้เป็นวิชาแล้วเป็นความเชื่อด้วยนะคะไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกและที่สำคัญที่อาจารย์เคยบอกอ่ะ
อ่าฮะ คือมันคือ มันคือกฎของธรรมชาติ มันไม่ใช่ความเชื่อนะ ผมพยายามดึง ศาสตร์ของฮวงจุ้ยเนี่ยออกมาอยู่ในโลกของความจริงเพราะในสมัยก่อนเนี่ยทุกคนใช้ศาสตร์ของฮวงจุ้ยไปอยู่ในโหมดของความเชื่อหมดเลย
ค่ะ ค่ะ
ว่าเอ้ยมันต้องมีแล้วมันจะดีอย่างนี้อย่างที่ผมบอกไงหม้อแปลงไฟอยู่ข้างๆทำไมเป็นมะเร็ง
อ๋อ ฉันเชื่อว่า
ก็กระแสไฟฟ้าคุณลองไปยืนอยู่ใกล้ๆหม้อแปลงเดี๋ยวเสียงแป๊บๆสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นทันทีเลยอะไรรู้ไหมไฟฟ้าสถิตจับปุ๊บแป๊บเลย
อืม มันร้อน หัวฟูเลย
เออคุณลองไปดูใกล้ๆผมบอกแล้วคนไม่อยู่ใกล้จริงจะไม่รู้หรอก
อืม
อย่างที่ผมบอกว่าสิ่งที่ผมพูดมันคือเอาการใช้ชีวิตจริงของคนนะมาพูด
อืม
แต่จะไม่ได้มาหลักบรรทัดฐานมาการคำนวณเอาตัวเลขมาเอาตารางมาเขียนเราจะไม่พูดถึงตรงนั้น
ค่ะ
นั่นคือการดูดวง
อ่า
นะครับ แต่สิ่งที่เราใช้เราใช้ชีวิตทำไมผมไปดูฮวงจุ้ยหรือไปดูตี่ลี่ในบ้านผมไม่ถามใครเลยว่าบ้านหลังนี้มีวันเดือนปีเกิดอะไร
กี่คนอืม
ผมถามว่ามีใครอยู่บ้างแค่นั้นเพราะอะไร เพราะเราต้องจัดบ้านทุกคนในตำแหน่งที่ถูกต้องของเขาว่าเขาควรจะนอนตรงไหนเหมือนต่อจิ๊กซอว์
อืม
จิ๊กซอว์ตรงไหนต้องวางตรงไหนและจะถูกต้อง
อืมถูกค่ะ
ถูกไหมเอาตำแหน่งคนมีอำนาจที่สุดในบ้านไปอยู่หน้าบ้านเสียหายเลย ไม่มีอำนาจในการตัดสินใจ เอาตำแหน่งลูกเล็กเด็กน้อยไปอยู่หลังบ้าน เสียหายเองอำนาจเต็มเพื่อนฝูงเยอะไม่ไปโรงเรียน
อืม
เห็นไหม
สุดยอด
จะพูดให้ฟังในสมัยก่อนเมืองจีนเนี่ยเขาจัดฮวงจุ้ยเนี่ยเขาจัดไม่ใช่จัดเฉพาะบ้านเขาอย่างเดียวเขาวางฮวงจุ้ยของเขาเนี่ยคำว่าวางฮวงจุ้ยคือวางผัง
ผังเมือง
ถูกต้อง เขาวางผังเมืองเห็นไหมว่าทิศประตูบุรพา ทิศทักษิณทิศอ่าต่างๆนานาของเขาเนี่ยสี่ทิศเนี่ยแต่ละประตูเมืองของเขาเนี่ยเขามีสี่นักษัตริย์ไปตั้งอยู่
ค่ะ อืม
หงไฟเต่าดำมังกรเขียวเสือขาวเขาวางใจกลางประตูเมืองแล้วทุกอย่างถูกรวบเข้ามาอยู่ในตัวเมืองที่อยู่ตรงกลาง
อาจารย์พูดสนุกอยากจะไปดูแผนที่ประเทศไทยเลยว่าผังเมืองของกรุงเทพเนี่ย
ใช่ไหม
เป็นยังไงโอ้ยได้ความรู้อีกแล้วอาจารย์นี่หนูกะจะชวนอาจารย์มาเที่ยวเฉยๆนะเนี่ย
เออ อืม ไม่ได้ดิเรามาสถานที่ไหนเราต้องให้ความรู้เพราะว่าอย่างที่บอกอะสิ่งที่เราจะเจอเนี่ยในสถานที่แต่ละสถานที่มันแตกต่างกันออกไปทำไมวันนี้อยู่ตรงข้ามวัดทำไมอาจารย์ไม่ซีเรียสเลยเพราะร้านนี้เป็นร้านอาหารเป็นร้านขายขนมไม่มีคนนอน
คุณผู้ชม เออ อืม
นะก็เลยกลายเป็นว่าอยู่ได้แล้วคนจะมาเรื่อยๆเพราะว่าอะไรเขาได้บรรยากาศของคนในนี้แต่ถามว่าอย่างเราเรารู้จักร้านนี้ไหมเราไม่รู้จักแต่วันนี้เรารู้จักแล้วนี่คือตำนานร้านดังเลยครับ
สุดยอดมากๆค่ะ
อืม
เดี๋ยวพออาจารย์กินขนมเสร็จนะ จ๋าอยากให้อาจารย์พาจ๋าไปทานข้าว
เดี๋ยวผมพาไปทานข้าวเดี๋ยวเรากระโดดขึ้นรถตุ๊กๆกันไปเลยว่าเราจะไปทานข้าวร้านไหนนี่ก็เป็นตำนานร้านดังอีกเหมือนกัน
จริงไหมเนี่ย ถามจริงอย่าบอกนะว่าเป็นร้าน
จำไม่ได้
เดี๋ยวมาดูซิว่าจ้าจ๋าอาจารย์จะคิดตรงกันไหม
อืม
ขอกินมะม่วงก่อนโอ้โหอาจารย์เผลอแป๊บเดียวมะม่วงจะหายไปหลายซี่เลยนะเนี่ย
เมื่อกี้หนูแทะ
หนูชื่อออสปะเนี่ย
สัปดาห์หน้า อาจารย์และน้องจ้าจ๋าจะพาคุณผู้ชมไปดูฮวงจุ้ยทำเลทองคำกับร้านอาหารในตำนานที่เปิดมากว่า หกสิบ ปี ถ้าอยากรู้ว่าฮวงจุ้ยอะไรที่ทำให้ร้านนี้เป็นตำนาน อยู่ยาวนานขนาดนี้ ต้องห้ามพลาดความสนุกและสาระฮวงจุ้ยกับรายการ The Unlock เปิดธุรกิจเปลี่ยนชีวิตด้วยตี่ลี่ฮวงจุ้ย ทุกวันพุธเวลาสี่ทุ่มครึ่งทางช่องอมรินทร์ทีวี
โอ้ดูดู สมัยก่อนนะไม่มีแล้วนะแบบเนี้ย สวยๆอย่างเงี้ยไม่มีเลยเป็นแบบ โป๊ะธรรมดามากตอนนี้ดูเรือสวยมากใหญ่มาก โอ้ย นี่เหมือนย้อน เหมือนแก่เลยอะย้อนวันวาน นี่แล้วเวลาขึ้นเรืออย่างนี้นะเวลาเห็นเรือแบบสวนไปสวนมาหรือไง ต้องโบกมือ ร้อยเปอร์เซ็นต์โบกกลับมาทุกคนได้ผู้แน่อุ้ยโบกไปเขาโบกกลับมาขอเบอร์ เดี๋ยวนี้มีไลน์ไม่ใช่โซเดียมแต่ก็คอไลน์ได้นะเออ
The Unlock เปิดธุรกิจเปลี่ยนชีวิตด้วย ตี่ลี่ฮวงจุ้ย
Amarin Tiwi.